สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ เบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้องครับ การฉาบ ด้านนี้ของช่างฉาบบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แสงแดดส่องใส่พอดีพี่น้อง ความเนียน ความสวยงามเริ่มมีให้เห็นแล้วครับ แล้วมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาแกะพัสดุครับ ที่เขามาส่งมื้อวานนี่ พัสดุมาส่งมื้อวานนี่ครับ มาจากคุณพ่อไพศาล จากสงขลาครับ ซึ่งคุณพ่อทักไลน์มาบอกบ่าวโทนแล้วว่า จะใส่ชื่อเป็นชื่อบ่าวโทนครับ เนื่องจากถ้าแม่นใส่ชื่อเป็นชื่อไอ้น้องอุ๋งอิ๋ง ย้านบ่าวโทนบ่กล้าแกะ พ่อเพิ่นว่าย้านบ่าวโทนบ่กล้าแกะครับ เพิ่นก็เลยใส่ชื่อนี่มา เดี๋ยวสิแกะให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่พ่อไพศาลส่งมาให้ครับ โอ้ สุดยอดครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ ออกที่วัดโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีนะครับ นี่ครับพี่น้อง หลวงปู่ทวด รูปหล่อครับ ขนาดประมาณ 1 เซน ออกที่วัดโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีครับผม พ่อไพศาลส่งมาบอกบ่าวโทนว่า พระที่พ่อส่งมาให้บ่าวโทนจะแจกใครก็แจกเลยนะ บ่าวโทนก็สิเอาไว้นี่แหละครับพี่น้อง เอาไว้แจกไอ้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เพิ่นมาเยี่ยมบ้านน้องอะครับ เพราะว่าเฮาบ่มีเสื้อแจกแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้คือเฮาเสื้อที่เฮาเฮ็ดมาหมดเนาะครับเนาะ ก็สิได้แจกพระหลวงปู่ทวดนี่แหละครับเนี่ย ประมาณ 24 องค์ครับ พ่อไพศาลส่งมาให้ ส่วนในห่อนี่คือ หัวน้ำพุครับ นี่คือหัวน้ำพุ เดี๋ยวสิแกะออกให้เบิ่งครับว่าเป็นจั่งใด นี่ครับพี่น้อง หัวน้ำพุ มีอยู่หกรู หกรูน้อยๆ ครับ เนี่ย ตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือ เอาไว้ต่อกับท่อแต่ละรุ่น แต่ละรุ่นได้ครับ เนี่ย มันใส่ นี่ มันสามารถถอดได้นะครับ เขาเฮ็ดมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นได้ เนี่ย มักยาวมักสั้น นี่ ต่อกับท่อแต่ละขนาดได้ครับ พ่อไพศาลส่งมาให้ 10 หัวครับพี่น้อง ซึ่งเดี๋ยวบ่าวโทนสิได้ดำเนินการต่อ หลังจากที่กลับมาจากไปธุระ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีธุระครับพี่น้อง สิไปธุระหลายหม่องอยู่ ก็น่าจะเสร็จบ่ายพุ้นล่ะครับ กลับมาก็สิได้มาขึ้นไลฟ์สดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ พูดคุยตามประสาทีมงานหลังบ้านครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดมีคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็น อยากสอบถามเรื่องราวต่างๆ จั่งใดก็สอบถามเข้ามาได้เนาะครับเนาะ เฮาสิมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็สิมาอัปเดตสถานการณ์ทางบ้าน บ้านน้อง แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิเก็บไว้ก่อนครับ แล้วก็พร้อมติดตั้งตอนบ่ายเนาะ เฮากลับมาประมาณ 3-4 โมงแลงพุ้นล่ะครับ สิติดตั้ง กินผักกินหญ้าไปแล้วบาดนี้ ไอ้ต้าวดุกดิกเอ้ย กินอีหยังล่ะนั่น ก็มีเอฟซีว่า สัตว์เลี้ยง พวกหมาพวกแมวบ้านเฮาเนี่ย ถ้าเพิ่นรู้สึกโตว่าเพิ่นสิบ่สบายเนี่ย เพิ่นสิไปหากินหญ้ากินผัก ถ้าเพิ่นรู้สึกโตว่าเพิ่นกินอิหยังเข้าไปแล้วบ่ถืกบ่ควรเนี่ย เพิ่นสิไปหากินหญ้ากินผัก แล้วเพิ่นสิสำรอกไอ้อ้วกออกมาว่าซั่นเถาะ แต่ถ้าคือในเมืองในหยังจั่งซี้นี่ ถ้ากินแล้วเข้าไปแล้วบ่มีผักมีหญ้าให้กินน่ะ มีแต่ตายกับตายเพิ่นว่า นี่คือความโชคดีของไอ้โดกับดุกดิก แล้วก็ตูหลูเนาะครับเนาะ ที่มีผักมีหญ้าให้กินอยู่ตลอด ดุกดิกนี่ปล่อยออกไปนี่ก็แล่นหากินไอ้นี่คือกันเด้ครับ หากินผักกินหญ้าคือกันเด้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ ฝากช่องป้าวัน ช่องป้านางแม่บ้านน้องอิง ช่องบุญแอลแล้วแต่เสียครับ ฝากช่องนายโยแชนแนลนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทีมงานหลังบ้านอีกหนึ่งคนครับ คอยดูเรื่องของสุขภาพน้องวาสนา แล้วก็ของน้องทองทานทองแท้เนาะ นายโยเพิ่นมีความรู้เกี่ยวกับปศุสัตว์ครับ ก็คือเพิ่นบ่ค่อยเปิดโตดอก แต่ว่าเพิ่นเปิดช่องเพื่อที่สิถ่ายคลิปเกี่ยวกับความรู้ของปศุสัตว์ แล้วก็ถ่ายคลิปของน้องทองเพิ่ม น้องทองอุไร ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้ติดตามในช่องนายโยแชนแนลครับ นายโยแชนแนลครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ